ขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะ มันยังไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่หรอกวะวันแรกเลยที่มาแม่งต่อแถวยาวต่อไปไหนไม่รู้แต่วันนี้แม่งไม่มีแถวเว้ย
เกือบพลาดแล้วนะเว้ยวันละนะเกือบจะมาต่อเขาแล้วเพราะอยากรู้
วันนี้ ว่าแล้วตอนนี้มันเลยมีคำถามขึ้นมาในใจตกลงในที่ต่อคิวเยอะมันมาซ้ำกันหรือไงวะ มีนิ้วด้วยมีฟรุตชีด้วย ไป ไปลองดูดีกว่าอยากรู้ว่าทำไมคนมันไม่ต่อคิวแล้ว ได้มาเลยว่า ซอส ไอติม
แต่มันอันใหญ่มากเลยนะ
ข้างบนไอติมมาประมาณนี้นะ
ข้างล่างกวง
คนมันคือ ข้างในมีไส้ไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้เป็นเมนู signature ของเขา
อ๋อ signature
เรียกว่า signature King Cone
เป็นร้านของอะไรแฟรนไชส์ของต่างประเทศเหรอ
ของประเทศอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะไป search หาแล้วมาบอก
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีความเป็นไอ้นี่ว่ะ มันมีความเป็นแบบ milky แบบนมชัดมากเลยเว้ย
อร่อยไหม
อันนี้อะไรอะ
อันนี้เป็น signature number one strawberry bobo
เว้ย เฮ้ย อันนี้ไม่รู้ว่า
กินไม่เป็น
<laughs> สตรอเบอรี่เหรอ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านชา อร่อยไหม สรุป
โดยรวมแล้วก็เราอากาศเราก็สดชื่นอยู่
อร่อย
ได้อยู่นะไม่ขี้เหร่ ให้ดู นี่นะ ของแท้เว้ยดูนะแต่นะ เฮ้ย
ยาวกว่าหน้าป้าอีกอ่ะ เอาลืมไปหน้าป้ากลม
อุ้ย ไม่ได้มีแค่ยาวอ่ะ
ไอติมแม่งมีถึงข้างใต้เลยเหรอ
เฮ้ย เท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้2 เหรียญ
เฮ้ย
ถูกกว่าแมคโดนัลด์ถ้างั้นอ่ะ
ถูกกว่าแม็กอีก สุดซอยเลยเจ๋งว่ะ กลับมาอีกก็ได้ ของกินเล่นด้วยอีกร้านหนึ่ง ที่คนเยอะมากคนต่อคิวมันยาวมากมากจริงๆคือ ขนมไข่เว้ย
นี่ไงเขามีรูปอยู่
มันคือขนมไข่ที่แบบ เนี่ย6 ชิ้นละ60 เซน แล้วงงมาก คนต่อคิวเยอะเยอะจริงๆร้านนี้
เคยกินไหมเอา
แล้วไม่ได้ต่อแค่ปีนี้ เราอยู่นี่มาเป็น10 ปี ไม่ต่อคิวยาวทุกวันเลยคิวต่อเลย บอกเลยนะ วันนี้ ไม่ต้องออก จะพาไปกินของร้านไอติมร้านโปรดอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้เลยอ่ะ เปิด 4 โมงโอ้โห
เห็นไหมคะเขาเปิดเฉพาะตอนเย็นนะคะ
เป็นร้านที่อร่อยมากเว้ย เป็นไอติมสไตล์ฮ่องกงถูกไหมอร่อยมาก มาไม่ทันแล้ว
อืม เขาจะกินอันนี้
ร้านขนมสไตล์จีนว่ะ ไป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  เพิ่งเปิดใหม่หรือเราไม่ได้มานานเนาะ
เขาเอาไส้ถั่วแดง
Yep. And the one of the taro. Yep. Yep, that's it.
ฮะ
ได้มาแล้ว <laughs> นี่เดินไปหาร้านข้าวเนี่ย ยังเดินไม่ถึงร้านข้าวเฮ้ยแพ็กเกจสวย
น่ารักจัง
น่ารักน่ารักน่ารัก แชร์ได้แล้วอ้าวเปิดไงวะ บักเขาให้ อุ้ย
ชิ้นมันใหญ่มากเลยอ่ะชิ้นเดียวอิ่มอ่ะ
นี่สั่งมาสองเพราะอะไรป่ะอันเนี้ยอุ้ย อันนี้ของเมืองไทยเรียกอะไรนะขนมเปี๊ยะเปล่าวะ
อืม
อันนี้คือไส้ไข่เค็ม ด้วยความที่ชอบกินไข่เค็มเอามาสองอัน อันนี้คือ สีม่วงนี่คือทาโร่ทาโร่คือ
ไส้เปลือก
เผือกหรือมันม่วง
เปลือก
เผือกค่ะอันนี้แต่อันนี้เว้ยอันนี้ <laughs> เฮ้ยอันนี้มันนุ่มอ่ะ
อันนี้อ่ะนุ่มอันนี้คือเป็นหมูหยอง
เฮ้ย เฮ้ย นุ่มคือหยิบลำบากเลยอ่ะเอาจริงๆนี่อ่ะเดี๋ยวให้แตะเดี๋ยวให้แตะนุ่มอ่ะแตะ
ไหน ฮะเค้กมันเป็นเค้ก
ลองไหนกันดีวะเฮ้ย
เวลากินเขาบอกว่าต้องกัดครึ่ง
กัดครึ่งอย่างนี้หรือว่าตัดครึ่ง อุ้ย
โอ้ไข่เค็มใหญ่มากหันมาสิ
โอ้หนาอยู่หนาอยู่หนาอยู่ หนาอยู่ นี่
โอ้น่ากินมาก
อันนี้ปุ๊บมาแล้วกัน
ไข่เค็มมันใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ลูกใหญ่อยู่
ดูดิทุกคน
ลูกใหญ่อยู่ข้างนอกคืออะไรนะถั่วแดง
ถั่วแดง
ขอแล้วนะ
อร่อยไหม
บอกว่าเลือดติดคอ มันเป็นรสชาติที่ โอ้โห ไม่หวานมาก เกิดไปหมดแล้ว แป้งเขาแป้งบางแป้งบางกิน ไอ้คนถ่ายกิน มันเป็นหมูหยองเว้ย
เค้กหมูหยอง
เค้กเหรอ
แป้งเค้ก
แป้งเค้กเนี่ยนะ
แล้วก็มีออนไลน์ด้วยมันก็ไม่มี
เฮ้ยนกมาแล้ว แต่ไม่หมดเลยมิดูดิค่ะ นกมันจะมากินเซน
อย่าเพิ่งดิ
นี่มา เฮ้ย มันเป็นเค้ก
เป็นเหมือน
อร่อย
ชิฟฟ่อนเค้ก
อร่อย เฮ้ยโหกินได้เยอะเลย ข้างในเป็นมายองเนส เป็นขนมปังหมูหยองมายองเนสแต่ทำเนี่ยนุ่ม
โอ้โคตรดีอ่ะ
นุ่ม นุ่มเนี่ยดูเห็นนะกดเนี่ยรู้สึกเลยที่นุ่มอ่ะ
มายองเนสอร่อย
โอ้ลุงนี้นั่งมาของชิ้นวะ พอนะทีนี้วันหลังค่อยกลับมาซื้อใหม่
โอ้ยดูมันไหล
มาครบห้าแล้ว
เมื่อกี้อร่อยไหม อร่อย ปกติเซนไม่กินหมูหยองไม่ใช่หรอ แต่เมื่อกี้อร่อย
อยู่แล้วอ่ะ
เพิ่งกินอยู่ขนมถืออยู่ในมืออยู่เลย
อันนี้ขนมของกรุบกริบ วันนี้เลือกร้านไปแล้ว
ไป
ไปยังไม่ต้องปิด
อุ้ยกินโซเลีย ซุปกิมจิ
กินกิมจิซุปอร่อยมากบอกเขาด้วยลูก อะไรนะอันนี้คือผักดอง
เออ
สาหร่ายดองอันนี้คือ อะไรวะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาครั้งแรกนึกว่าเต้าหู้
ทอด ลูกชิ้นปลาทอด
อันนี้คือบุก
ไม่ใช่มันคือเหมือน
ไม่ใช่คืออะไรวะ ยุยๆเหมือนเชอรี่
เออคล้ายๆอารมณ์นั้นแหละ
ดูดิ
ก็มี
เครื่องเคียงเขาเยอะมากอะ
พาสต้า
อันเนี้ย
กิมจิ
คือถั่วงอกผัดเนี่ยนะ
ถั่วงอกผัด
ชุ่มมากอ่ะอุ้ยแต่เนี้ย ย่างแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ
สะบัดสะบัด
สะบัดได้เหรอ ชุ่มๆเลยจ้า สุดยอดจ้า ใครวะจะบ้ากิน
ฉันจะกิน
หอมหอมย่างฮะ
ฉันจะกินเออ
ไม่กินด้วยเหรอ
ทำไมจานนี้ไม่ต้องมีถุงมือด้วยอะ
ดูทีพี่วางแล้ว โอ้ one sec
เขาบอกว่าให้ใส่ถุงมือขยำขยำรวมกันแล้วปั้นเป็นลูกกลม
ก็คือเป็น
เยอะ
ซูชิใช่ไหม
โอ้โหนี่ คลุกให้ทั่วไม่ได้ขยำให้มันเละให้มันไปทั่วให้หมดเลย
ๆขยำ
นี่เลยนี่เลยที่อยากมากิน ตอนแรกมาเนี่ยฟูกว่านี้อีกนะ เฮ้ยบอกเลยคำนี้เข้าปากตอนนี้
อร่อย
เละ <laughs> ร้อนแน่นอน หืม
นุ่มไหม
คนละมุนเลย นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลามาร้านเกาหลีเลย กิมจิซุป
หมูอ่ะ
โน
มีเต้าหู้เหรอ
ไม่มี ใช่เป็นกิมจิซุป
อาชิม
ซุปเต้าหู้ โอ้ยของเกาหลีแม่งร้อนทุกอย่างเลยมาหม้อ นี่ทุกอย่างเลย นี่หอมกิมจิ The best โคตรอร่อย แนะนำ
มันดูเผ็ดจังวะ
ไก่ทอด ทำไมมาดูมาพริกมันสวนเลย โอ้ยมันดูแบบ เผ็ดจริงจัง ความเผ็ดระดับ10นะ
เผ็ดอยู่นะ โอ้ยเหนื่อย เยอะเหลือเกิน
กินเหนื่อยนะ เฮ้อันสุดท้ายแล้วเมนูสุดท้าย
ขาหมู เอามาทำอะไร
เมนู ใส่อย่างนี้ ถูก อันนี้ครบๆเลย2แพ้
ซอสเค็มไหมอ่ะ มัน
กินเหมือนมิโซะซอสถั่ว
อย่าให้หกนะ
ยัดหมด ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือจริงๆอ่ะเขาจะบอกอะไรให้รู้ป่ะ มันให้ผักมา3
อืม
ใบหมู8 ชิ้นแต่ป้ากินไปแล้ว2 ใบ2 คำ
มาถึง ไงล่ะ ไงล่ะ
อิ่ม
เด็ดมาล่าง บอกเลย แล้วเดี๋ยวคราวหน้านะ จะพามากินร้านไหนล่ะ ร้านข้างๆกัน
เบเกอรี่อะนะ
เป็นร้านญี่ปุ่นเป็นร้านถุยเป็นร้านโกเบ beef ซึ่งเนื้อโกเบอ่ะตอนที่เราไปญี่ปุ่นมาคือโกเบแม่ง the best เลยอร่อยนุ่มมาก เดี๋ยวจะลองมาแต่วันนี้แม่งอิ่มแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวไปหาแค่ของกินกินกันดีกว่า
ท้องเลยอ่ะ
ตรงๆเมื่อกี้ ต้องเลยกลับบ้านแม่งกินไม่ไหวจริงๆแต่บอกเลยมันเป็นเกาหลีที่อร่อยมากและอยู่มานานมาก ก็เดี๋ยว ยังไม่จบ เขาว่ากันว่า แดกข้าวไม่แดกหวานสันดานไพร่ แต่เมื่อกี้อร่อยนะ ขนาดเมื่อกี้บอกอิ่มแล้วนะ นี่จ้า เฮ้ย ตายเหี้ยวะ นี่จ้า ขนมครก มาซิดนีย์แล้วอะหากินที่อื่นอะ ไม่มี จะมีที่นี่ที่ร้านชาติไทยตรงไทยทาวน์ที่เดียวเลย ขนมครกเนี่ยแต่ก่อนไม่ละที่หากินยากมาก อืม อืม
จริงๆเขามีขนมหลายอย่างเลยนะเว้ยเขามี
ใช่ ขนมไทยชอบไทยตรงนี้ไงนี่ไง
ขนมเบื้อง มีขนมเบื้อง มีลูกชิ้น
อืม
มีบัวลอย
ลูกชิ้นทอดปูมากเลย
มีไออะไรนะขนมเปียกปูน
ตะโก้ขนมเปียกปูนขนมไทยมาชาติไทยได้เลย
ข้าวเหนียวมะม่วง
อร่อยคือ พอให้หาคิดถึงได้อ่ะ จริงๆเรื่องเนี้ยหากินที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ ตั้งเจ๋งมาก เอาจริงนะ น่าต้องจบจริงแล้วล่ะ นี่แน่นท้องกันหมดละ อืม ขอบมาก
ไปเถอะ
นอนดีกว่าพรุ่งนี้ทำงาน